บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากภูผาสู่มหานที จากที่ดินจำนวน สิบสี่ ไร่ สองงาน สิบแปด ตารางวา ได้ถูกพลิกฟื้นกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง เป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้พื้นที่จำลองทุกภาคของประเทศไทย จากภาคเหนือถึงภาคใต้ ตามแนวคิดของพ่อหลวง
ที่นี่สมาคมนักเรียนเก่าวิชาวิทยาลัยเขาได้จำลองแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวที่เรียกว่าจากภูผาสู่มหานที จากทุ่งนาเนี่ยเขาเอาหินจากการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนมาถม ต้องการให้คนเห็นว่าแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ ภูผาคือยอดเขาตลอดสายน้ำแล้วออกสู่ทะเลมหาสมุทร
จากภูผาสู่มหานที คือแนวคิดในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญ และการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า และคน
ฝนตก ภูเขาซับน้ำลงมามีสระน้ำแบ่งน้ำไป มีทางแก้มลิงออกสู่ทะเล ตั้งแต่ดิน น้ำป่าจะสมบูรณ์หมดเวลาคนมาที่นี่เขาจะเห็น นอกจากที่นี่เราทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ศูนย์ฝึกอบรมหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง งั้นที่นี่จึงเราเราจึงคนมาดูงาน ภายในวันเดียวก็ได้ความรู้แต่คนถ้าอยากได้ความรู้เยอะก็มาอบรมกับเราที่นี่
พ่อหลวงทรงได้แสดงให้เห็นว่าพื้นที่จำลองตามภูมิศาสตร์ทั้งสี่ภาคของไทย จากเหนือจรดใต้ หรือจากภูผาสู่มหานที ทุกตารางนิ้วล้วนมีความสำคัญ มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน รวมเป็นผืนแผ่นดินเดียวกัน นั่นคือประเทศไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน